มา corner โดยแอนดรูโรเบอร์สัน เปิดเล่นสูตรแล้วโคนาเต้ได้ยิงแล้วสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม FIFA เหมือนเดิม เราจะมา prediction เกม Champions League กันนะครับ วันนี้คลิปนี้จะเป็น Liverpool นะครับ Liverpool เปิดบ้าน รับกันมาเยือนของอินเตอร์ในเลก 2 เลกแรกนี่ Liverpool สามารถเอาชนะไปได้2-0ครับ ก็จะมา prediction กันเหมือนเดิม ปล่อยบอท เตะกันนะครับ แล้วก็เรื่องการจัดทีมนี่ผมก็จะอิงจากความเป็นจริงครับ จะไปปรับพวกนักเตะบาดเจ็บใครที่มีโอกาสพลาดการลงสนามก็จะเอาออกก็จัดทีมที่ เหมาะสมที่จะลงเป็นตัวจริง ให้มากที่สุดแล้วกันครับ เดี๋ยวจะไปดู เดี๋ยวจะเอาไปดู เดี๋ยวจะเริ่มจะให้ไปดู ว่าที่ปรับมาแล้วมันได้อะไรบ้างนะครับ มาเริ่มจากฝั่ง Liverpool ครับผู้รักษาประตูวันนี้ก็อลิสันเหมือนเดิมครับ back four โรเบร์ตสัน ฟันได อิบราฮิมาโคนาเต้นะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน แล้วก็กลาง3ตัวใช้เป็นฟาบินโยครับเคอร์ติสโจนจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็หน้า3ตัวใช้เป็น มาเน่เดียโกโจต้าแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมที่ใช้เคอร์ติสโจนก็เพราะว่าเทียโก้นั้นเจ็บนะครับไม่สามารถลงได้ก็ต้อง เป็นเคอร์ติสโจนนี่แหละครับผมแล้วก็โคนาเต้ที่คล็อปมักจะส่งลงในเกม ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ เลยออกเป็นตามนี้เดี๋ยวไปดูทางฝั่งอินเตอร์มั่งว่าจะมาในแผนไหนมา Inter Milan ครับมาในแผนเก่งครับผม 3-5-2 ผู้รักษาประตูก็เหมือนเดิมครับซาเมียฮานาโนวิชครับหลังเซนเตอร์3ตัวใช้เป็นบาสโตนี่เดฟานเดฟายแล้วก็ดรัมโบซิโอนะครับมีวิงแบ็ก2ข้างเป็นโรบินโกเซนกับจูฟรีนะครับแล้วก็กองกลาง3ตัวโบโซวิชคาวฮานโนกลูแล้วก็อาร์ตูโรวีดาวส่วนหน้าคู่วันนี้ใช้เป็นอเล็กซิสซานเชสคู่กับเอเดนเชโกเดี๋ยวเราไปดูในเกม ว่า ผลจะออกมาอย่างไรผมจะตัดมากันครับแต่ตัดมาให้คลิปมันกระชับ ฉับไวมากที่สุด ไป แล้วครับมาเริ่ม เกมที่แอนฟิลด์อย่างที่บอกครับว่า Liverpool มีการได้เปรียบไปก่อนในเลกแรกนำไปก่อน2ลูกนะครับต้องมาดูว่าในเลก2จะเกิดอะไรขึ้น มา corner โดยแอนดรูโรเบอร์สัน เปิดเล่นสูตรแล้วโคนาเต้ได้ยิงฟาบินโญ่ซ้ำมา 1-0 เลยครับผมจังหวะนี้โอ้โห เรียกว่าเป็น ลูกสูตรของทาง Liverpool เป็นโรเบอร์สันที่เปิดมาเสาใกล้แล้วโคนาเต้ได้ซัด ฮานาวิดรับกระชอกแล้วเป็นฟาบินโญ่ชาร์จเข้าไป Liverpool ขึ้นนำในเลก2ทิ้งห่างเป็น 3-0 เลยครับสกอร์รวมอเล็กซิสซันเชสมีเพื่อนประคองอยู่ให้วีเดา เขาฮาโนกลูยิงติด อาริสันเบเกอร์ก็ยัง ไม่มีอะไรมากครับบอลกลับมาเป็นของ Liverpool โจต้ายก หลบแล้วชิงกับเพื่อนมาถึงฟาบิโญ มาเน่โจต้าเคาะกัน แล้วฟาบิโญได้ยิงแต่ ล้ำหน้าครับลูกนี้ล้ำไปก่อน เคาะกันจนมีช่องครับแล้ว ได้จบแต่ลูกนี้ก็ล้ำหน้าไปก่อนครับผมทางฟาบินโญ โบสวิตมีช่องของวีเดาลูกนี้มันจะทำได้ดีสักเท่าไหร่ติด อาลีสันแล้วครับผม โอ้โหลูกนี้ วิ่งหาช่องได้ดีวีเดาจนได้จบลูกนี้แต่ว่าไปติดเซฟ อาลีสันเบเกอร์ โยนเข้ามาก็เข้าซองอาลีสันไม่มีอะไร โจต้ายกหลบ แล้วมาถึงซาร่าดีต่อมาเน่ ยีแล้ว วีดีเป็นโกเส้นที่มาเคลียร์ไปได้เลยครับ ซาร่ายังได้บอลอยู่เฮนเดอร์สันเคาะมาเบิ้ลมาตรงกลางโจต้า โอ้โห เอาไม่อยู่จริงๆ 4-0 ไปแล้วสกอร์รวมนะครับผม ไม่ได้ผ่อนเกมขึ้นมาเลยนะ Liverpool เฮนเดอร์สัน มีพื้นที่เลย เล่นกับทางโจต้าเฮนเดอร์สันพลิกทะลุช่องมาซาร่าแล้วโจต้าโอ้โหฮานาโนวิช ก็ออกมาปิดมุมได้ดีครับยังเป็น 4-0 มีซาร่าเล่นสั้นมา ยก ฟาบินโยโดนดุมฟรี เกี่ยวแล้ว เป็นก็หมด ครึ่งแรกครับ Liverpool สามารถตุนได้อีก2ลูกก็เป็นสกอร์รวม 4-0 เดี๋ยวมารอดูว่าครึ่งหลังจะเป็นอย่างไร มาเริ่ม ครึ่งหลัง ทางอินเตอร์ได้เขี่ยบ้าง โจรทะลุช่องเอาละครับมาถึงมาเน่ไม่ล้ำหน้าด้วยได้ยิงด้วยซ้ายครับดูจะเป็น ข้างที่ไม่ถนัดก็เลยทำให้ฮานาโนวิชนั้นเซฟได้นะครับ โอ้โหหลุดมาสวยแต่ยิงไปเข้าเหลี่ยมเท้าซ้าย มา corner ใหม่โดย เทรนก็เล่นสั้นเหมือนเดิม ซาร่าเปิดติดโกเส้นเหมือนเดิม อาโนได้เปิดมาแล้วเฮนเดอร์สันได้โขกหูฮานาโนวิช ยังเฝ้าเสาแรกได้ดีเลยครับเตะมุม อาโนเล่นสั้นเหมือนเดิม ซาร่าเปิดเข้ามาฟานได เวอร์จิล ฟานไดโอ้โหเสาแรกมีปัญหามาก Inter Milan ก็ 5-0 แล้วครับผม โอ้โหลูกสูตรนี่คือเล่นจน เบื่อครับ เขี่ยเล่นสั้นแล้วก็เปิดเสาแรกนี้เป็นฟันไดได้โขกเต็มๆ โอ้โหขึ้นก่อนทางทุมฟรีครับผม แล้วเปลี่ยนตัวเอาซาร่าออกแล้ว ใช้ทางหลุยดิอาสไหมครับผม มีเปลี่ยนตัว เอาส่งเลาตาโรมาติเนสลงมาแทนอเล็กซิสซานเชส ต้องขยับบ้างแล้วทางอินเตอร์ด้วยสถานการณ์แบบนี้แต่อันนี้จะเปิดเข้าไปโดยโรเบอร์สัน เปิดมาวีเดา6ทิ้ง ยกมาติดบาโตนี่แล้วเปิดยัดพีดีติดเดี๋ยวไฟ จังหวะ2ฟาบินโยโอ้โห ได้ หาบอลเล่ลูกนี้เต็มข้อเหมือนกันนะแต่ตรงตัวฮานาโนวิชก็ปัดออกไปได้ แล้วอินเตอร์อีกตัว ส่งทางนิโคโลบาเลล่าลงมาแทนอาตูโรวิดาวครับผม แต่มุมโรเบอร์สันโยนก็มาแล้วหลุยดิอาสก็โอ้โห 6-0 แล้วครับผม 4-0 ในเกมครับสกอร์รวม 6-0 หลุยดิอาสมีปัญหาจริงอินเตอร์การประกบตัวลูก จากลูก set piece เนี่ยนะคราวนี้เป็นหลุยดิอาสครับได้มงเต็มๆ เอาครับเลาตาโร่มีพื้นที่ ออกไปดุมฟี่ ไปที่มุมธงบอลยังทันอยู่เข้ากลางบาเลล่าได้วอลเล่อาลีสัน โกกว่าจะได้จังหวะ เน้นๆก็ปาเข้าไปท้ายเกมมาพักบอลของบาเลล่าได้วอลเล่ แต่อาลิสันก็ ยังเหนียวหนึบเลยครับผมคอนเนอร์โดยโบรโซวิช แล้วเลาตาโร่ก็โขก ไม่ถนัดนะครับผมเป็นอลิสันเข้ามือเข้าศอกหลุยดิอาสเจอกับบาสโตนี่ ขึ้นก็หมดเวลาครับผมเป็น Liverpool เอาชนะไปด้วยสกอร์รวม 6-0 นะครับผม โอ้โหเรียกว่า นวดแป้งครับแมตช์ <laughs> นวดแป้งหลุยส์ดิอาสครับ ลงมาเป็นตัวสำรองก็ยิงได้เลยครับก็จบไปครับเอาจริงๆเป็น 6-0 ที่ค่อนข้าง จะห่างชัดเลยนะ แต่ก็อย่างว่านี่มันเป็นแค่การ prediction ก็เป็นแค่เกมเพราะฉะนั้น ความเป็นจริงอะไรจะก็อะไรเกิดขึ้นได้นะอินเตอร์อาจจะบุกมาแล้วก็แซงเอาชนะก็ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องคอยเอาใจช่วยลุ้นกันในความเป็นจริงนะครับส่วน คลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยกันครับจะได้โตไวๆนะครับถ้าใคร อยากให้ทำอะไรหรือปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ รับชมกันมานะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า แล้วกันฝากไปด้วยไฮไลท์มันๆของคู่นี้กันนะครับ สวัสดีครับผม